คุณชอบเรื่องลึกลับดีๆไหม ถ้าชอบก็โชคดีมากๆเลยล่ะ เพราะชาเลนจ์กล่องลึกลับนี้จะทำให้คุณต้องคาดเดาจนถึงตอนสุดท้ายเลย
ว้าวแม่นางคนสวยพวกนี้เป็นใครกันน่ะ อยากกินของว่างตอนกลางวันหน่อยไหม
ฉันเอากล่องดีกว่า
ได้ตามแต่พวกเธอจะปรารถนา แต่เพื่อให้อะไรๆน่าสนใจยิ่งขึ้น อยากได้ถังป๊อปคอร์นแบบไม่มีวันหมดไหม
ไม่เอาอ่ะ เราอยากได้กล่องน่ะ
แต่พวกเธอจะปฏิเสธสิ่งนี้หรือ ใช่ นี่คือเงินสดของจริงนะหนูๆ แน่ใจเหรอ
เราตัดสินใจเลือกไปแล้วนี่
งั้นสิ่งที่ฉันบอกได้ก็มีแค่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
เดี๋ยวนะ เธอแน่ใจเหรอ
งานของฉันเรียบร้อยแล้ว
ว้าว ที่นี่มันอะไรน่ะ อะไรกัน
คิดถึงฉันไหม ได้เวลาสำหรับเกมทายสุ่มเล็กๆน้อยๆแล้ว
เราไม่เห็นของข้างในหรอ ฮัลโหล มีใครอยู่ในนั้นไหม เจ้าตัวทำเซอร์ไพรส์เหลืออยู่ในนั้นแน่ ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเท่าไหร่เลย ฉันก็ไม่ หรือบางทีเราอาจจะต้องก้มไปใกล้ๆ ไม่เลย ฉันไม่ได้ยินอะไรสักนิด เฮ้ มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะเริ่มทายกันได้แล้ว ฉันไม่อยากเข้าไปแบบไม่มีอะไรป้องกันแน่ ฉันว่าฉันแตะถูกอะไรบางอย่างนะ โดนัทล่ะ รสโปรดของฉันด้วยนี่นา อร่อยหวานชุ่มฉ่ำ ฉันชอบเกมนี้จัง ฉันขอสักเสี้ยวได้ไหมอะ ไม่อยาก ขี้เหนียวชะมัด แต่ฉันก็น่าจะได้ขนมหวานเหมือนกันนี่นา ยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย เหมือนจะเย็นๆ นั่นเกล็ดเหรอ เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันขยับอยู่ อะไรน่ะ มีงูตัวเบิ้มอยู่ในนี้ หยุดนะ เราไม่ควรมองไม่ใช่หรอ เฮ้ย งั้นฉันจะล้วงใหม่ มาเร็วพี่เบิ้ม เป็นเจ้าหนูที่หนักจัง การคาดเดาของฉันถูกเพ่ง เธอเป็นงูนิสัยดีใช่ไหมจ๊ะ โอ้เขามีตาที่ดูใจดีนะว่าไหม ฉันไม่กลัวเธอหรอก ฉันรู้แล้ว โอ้ เวนดี้ ฮะ งู หวังว่าเธอจะชอบโดนัทนะพ่อหนู เพราะเรามีโดนัทเต็มกล่องเลย ฉันชักจะประหม่ากับรอบนี้แล้วสิ เธอได้ยินอะไรไหม ไม่เลยเหรอ อยากรู้จังว่าจะเป็นอะไร ฉันจะหาเอง ฉันตรวจจับอะไรบางอย่างได้แน่ หนักเกินไปแฮะ คิดว่าเหลือแค่วิธีเดียวแล้วล่ะ เปิดมาลุยเลย อู้มีของเซอร์ไพรส์อยู่ข้างใน เธอก่อนเลย เอาจริงเหรอ ก็ได้ ถ้าไม่น่าขยะแขยงก็ดีสิ ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แฮะ อู้น่าสนใจนะ เจ้าหนูพวกนี้คืออะไรน่ะ รู้สึกอย่างกับยุกยิกยุกยิก เดี๋ยวนะ หรือว่าจะหนอนไซส์จิ๋วเหรอ โอ้ย ฉันว่าฉันจะอ้วกแล้ว แน่นอนเลยว่าจะต้องจบไม่สวย มือพร้อมหรือยัง เราจะลงไปแล้วนะ ในนี้นุ่มนิดหน่อย หนาเกินกว่าจะเป็นผม หรือฉันจะได้กล่องหนอนเหมือนกัน น่าขยะแขยง ในกล่องฉันมีหนอนเป็นกองเลย แล้วคราวนี้ใครจะลองก่อน เป่ายิงฉุบ เปิดเจ้าผ้าบ้าๆนี้เลย เดี๋ยวฉันใช้มืออันนี้แทนได้นี่นา ลงไปเลย รู้สึกอะไรบ้างไหม ฉันชนกับอะไรสักอย่างแน่ๆแล้ว ดูเหมือนจะนุ่มมากนะ และน่าจะไม่อันตรายเลยว่าไหม เดี๋ยวนะ นี่มันวิปครีมนี่ โชคดีจัง มาลองครั้งที่สองเลย โอ้ใช่เลย อย่างที่คิด ในนี้มีช็อกโกแลตเพียบเลยด้วย ฉันขอบ้างได้ไหม เปิดของเธอสิ ทาดา คิดว่าเวนดี้จะชอบเซอร์ไพรส์นี้ไหม ต้องล้วงแล้วแหละตอนนี้ ขอร้องล่ะ อย่าเป็นพวกแมลงนะไม่ใช่แมลงแน่ละแบบนี้ เพราะว่ามันคือ นี่ใช่สิ่งที่ฉันคิดไหมนะ ใช่เลย ว้าว นี่มันโทรศัพท์รุ่นใหม่ ดูสิ เธอได้โทรศัพท์เหรอ ไม่ยุติธรรมสุดๆเลย ฉันก็ไม่รู้ ดูเหมือนจะยุติธรรมสำหรับฉันนะ นี่จะเป็นรูปแรกบนโทรศัพท์ของฉัน นี่ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ โอเค เอาหลายๆรูปเลย แบบนี้เป็นไง ลูน่า ฉันเหนื่อยแล้วว่า ต่อกันเถอะนะ ก็ได้ อย่าเพิ่งหยุดสิลูน่า สายตาของฉันชักจะย่ำแย่แล้ว ภาพนี้ดูดีเลยนะว่าไหม ฉันว่าฉันถ่ายพอแล้วล่ะ โอโอ อยากเปิดพร้อมกันไหม นี่ก็ดูน่าสนใจนะ พร้อมไหม 1 2 3 ไปเลย ได้ ฉันเข้าไปแล้วนะ และก็รู้สึกพิลึกสุดๆ ของฉันยิ่งพิลึกกว่า ฉันไม่รู้แฮะ ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย ของฉันดูเหมือนอ้วกเอเลี่ยนเลย นี่น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ ไหนลองสิ ฉันว่าฉันโชคดีล่ะ เป็นช็อกโกแลตจริงๆด้วย จริงเหรอ ฉันสงสัยเหมือนกันนะว่าของฉันจะกินได้ด้วยไหม ไม่ใช่อาหาร น่าขยะแขยงชะมัด และฉันก็ยังไม่รู้ด้วยว่านี่มันคืออะไร เดี๋ยวนะ บางทีฉันน่าจะเอาไปเล่นสนุกได้ ที่จริงมันก็ออกจะน่าสนุกดีอยู่นะ ดูสิว่าเจ้านี่ยืดได้ดีแค่ไหน วู้ฮู้ เล่นตรงนี้เลยเหรอ ฮะ ช่างเถอะ ฉันเล่นกับเจ้านี่ได้ทั้งชาติเลย พร้อมหรือยัง ครั้งนี้ฉันจะเปิดก่อนนะ โอ้โอ ฉันมีความรู้สึกไม่ค่อยดีกับรอบนี้เลยแฮะ ว้า ฉันไม่รู้ว่าจะชอบเจ้านี่ไหม เหมือนจะเด้งๆนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าถ้าดูจากการคาดคะเนแล้ว งูเหรอ ชิ้นนี้นี่น่าสนใจจัง ไม่ใช่อันนั้น ฉันลุยเลยดีกว่า เธอไม่ได้ถือเจ้านี่เองด้วยซ้ำ และนี่ก็ไม่ใช่แมงมุมของจริงด้วยซ้ำ ที่จริงแล้วก็เป็นอย่างที่ฉันสงสัยนะ เป็นขนมเยลลี่ไงล่ะ อยากได้สักหน่อยไหม เธอนี่ขี้กลัวจริงๆเลย มาลองทายของฉันกันบ้างสิ โอ้โอเค ฉันต้องทำได้สิ อย่าประมาท ไหนลองสิ เดี๋ยวนะ มันนุ่มมากเลย ฉันรู้แล้วว่ามันคืออะไร ว่าไงจ้าพ่อหนูน้อย โอ้เธอติดอยู่ในกล่องงั้นเหรอ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ อยากกลับบ้านกับฉันไหม โอเค ฉันไม่รู้ว่าครั้งนี้จะทำได้ไหม งั้นให้ฉันช่วยเธอละกัน ของพวกนี้แตกต่างกันแน่นอน เธอก่อนเลย ทำไมล่ะ ไม่นะ เธอสิ ฉันเหรอ ก็ได้ ไหนดูในนี้สิ มีหนามเต็มไปหมด แต่ฉันก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดี โอ๊ย เจ็บสุดๆเลย แต่ไม่มีเลือดนี่นา โอเค ทีนี้กลับลงไปใหม่สิ ฉันกล้าพอนะ ฉันกล้าหาญได้แล้ว ใช้เลย ฉันคิดอะไรได้แล้ว แค่บิดส่วนนี้ออกมา และดึงชิ้นนี้ออกมา เล็กจัง หวังว่าจะหวานนะ ชุ่มฉ่ำสุดๆ ทำไมเธอไม่ล้วงล่ะเวนดี้ โอเค อันนี้น่าจะไม่ขยะแขยงนะ ฉันไม่เก่งเรื่องการเดาของพวกนี้เลยจริงๆแฮะ มาเร็ว เอาไอ้นี่ออกไปห่างๆฉันเลยนะ เย้ฉันไม่อยากได้ของแบบนั้นน่ะ ฉันก็ไม่เอาเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ของจริงนี่นะ ฉันกลัวอะไรของฉันเนี่ย แบบนี้ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองงี่เง่าเลยสิเนี่ย พวกคุณเคยล้วงเข้าไปในกล่องโดยไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในไหม มันอาจจะลงเอยอย่างเลวร้ายสุดๆก็ได้นะ โดยเฉพาะถ้ามีงูรอคุณอยู่ในนั้น อย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณล่ะ กดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความสนุกด้วยนะ